สวัสดีค่ะ มาตามติดข่าวน้องชมพู่กันต่อนะคะ จากกรณีการเสียชีวิตอย่างปริศนาของน้องชมพู่ เด็กหญิงอรวรรณวงศรีชา เด็กน้อยวัยสามขวบ ที่ได้หายตัวไปจากบ้านพักอย่างปริศนาจนไปพบศพน้องอยู่ที่เขาภูเหล็กไฟ ซึ่งห่างจากบ้านพักประมาณ ห้า กิโลเมตร จากคนข้างบ้านเขาได้พูดถึงคดีน้องชมพู่ เงื่อนงำของคำพูด เงื่อนงำของวลีต่างๆ เงื่อนงำของกลุ่มคนที่ยังไม่คลายข้อสงสัย ไปย้อนวันวาน ย้อนรอยวลีเด็ดของกกกอก ที่ทำให้ชาวบ้านธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง เป็นที่รู้จักของคนทั้งในประเทศและต่างประเทศ มีคำพูดประโยคหนึ่ง ณ รายการทีวีดังแห่งหนึ่ง แม่สงสัยใครคะ แม่สงสัยลุงค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะลุงรักน้องมากเกินไป วันเผาศพน้อง ลุงก็ไม่ได้มา ตำรวจไม่มีหลักฐาน ก็จับแม่ไม่ได้ ใครที่ดูข่าวตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็คงจะจำกันได้ วันน้องหายไป จับ จี พี เอส ด้วยกัน ถ้าลุงถูกจับ จะเป็นพยานให้ แม่ไม่ได้ขึ้นเขานะ เขามันสูง หลังจากนั้นผู้คนที่ติดตามข่าวมาตั้งแต่เริ่มแรก ก็เริ่มแตกกระจาย อ้าวอ้าวอ้าว เหรอคะ ก็เห็นลุงไปอยู่ มาพูดแบบนี้ได้ไง นี่คือคำแรกที่ทำให้คนที่ติดตามข่าว เริ่มสงสัยในตัว และอีกหลายประติมากรรม จึงมี เอฟ ซี แบ่งเป็นสองฝักสองฝ่าย แล้วเนื่องด้วยคดีนี้เป็นคดีดัง เรตติ้งมากระฉูด สื่อจึงประโคมข่าวยังไม่หยุด เลยเป็นการผลักดันให้ลุงพลดังแบบฉุดไม่อยู่เลยทีเดียว ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ติดอันดับหนึ่งหากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ